ช่อง MONO29 ของเรานะคะ ถือว่าจัดหนักแจกใหญ่แจกจริงค่ะ ล่าสุดเรามอบรางวัลรถจักรยานยนต์ สาม คัน ให้กับผู้โชคดีที่ร่วมสนุกจากซีรีส์ฟางเล่นไฟนะคะ และผู้ที่ร่วมกิจกรรมภายในงาน MONO29 Khon Kaen Songkran Wet and Fun สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ MONO29 แจกจุกๆค่ะ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินล้อแม็กซ์ราคา สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทจำนวน สาม คัน กับ สาม ผู้โชคดีที่ร่วมกิจกรรมสนุกๆ เพียงรับชมซีรีส์ฟางเล่นไฟ โดยผู้โชคดีคนแรกคือนายเอกสิทธิ์ขวัญเชียนชาวภูเก็ต ร่วมกิจกรรมรับชมซีรีส์ฟางเล่นไฟ ที่ออกอากาศบนทีวีทางหน้าจอ MONO29 ค่ะ
ดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ว่าเออ ได้ของรางวัลจากการได้ร่วมกิจกรรมของโมโน ได้ดูภาพยนตร์ของโมโนก็มีประโยชน์ตอนนี้นะครับ
ส่วนผู้โชคดีอีกสองท่านเป็นชาวขอนแก่นค่ะ ที่ได้รับรางวัลกับงาน MONO29 Khon Kaen Songkran Wet and Fun เมื่อวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนที่ผ่านมานะคะด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ร่วมงาน หนึ่งในผู้โชคดีบอกว่ารู้สึกดีใจมากๆ ตั้งแต่ประกาศรายชื่อในเทศกาลสงกรานต์ถนนข้าวเหนียว ก็อยากจะขอบคุณทาง MONO29 ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ
โอ้ดีใจมากเลยครับ สมคุ้มค่ากับการรอคอยครับยังไงต้องขอบพระคุณทีมผู้บริหารนะครับ แล้วก็ผู้สนับสนุนของยามาฮ่าฟินนะครับอาอยากให้จัดทุกปีครับเพราะขอนแก่นตอนนี้ก็เป็นเมืองใหญ่ของทางภาคอีสานเรานะครับ พอจัดแต่ละปีคนก็ไปเที่ยวเยอะ
สำหรับผู้โชคดีทั้งสามท่านนะคะ ก็ยังบอกอีกว่านี่เป็นกิจกรรมที่ดีมาก อยากให้จัดกิจกรรมแบบนี้ต่อไป เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code เท่านั้นค่ะ ก็ได้รับรางวัลรถจักรยานยนต์แบบฟรีๆไปเลย ส่วนผู้ชมทางบ้านที่อยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะคะ ต้องรอติดตามกิจกรรมดีๆทางหน้าจอ MONO29 ค่ะ ติดตามแล้วมาร่วมสนุกกันนะคะ
อ่ะเดี๋ยวรอติดตามนะฮะเพราะว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรดีๆแบบนี้นะฮะแล้วก็มาแจกแบบจุกๆแบบนี้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับ